ณ หมู่บ้านปัญจสารคามในแคว้นโกศล ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตพร้อมกับพระอานนท์เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อรับอาหาร แต่ปรากฏว่าไม่มีชาวบ้านคนใดใส่บาตรถวายเลยตลอดทั้งหมู่บ้าน พระพุทธเจ้าทรงอุ้มบาตรเปล่าเสด็จกลับออกมาจากหมู่บ้าน โดยมิได้เสวยพระกระยาหารในวันนั้น พระอานนท์รู้สึกเสียใจและไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นพระบรมศาสดาต้องอุ้มบาตรเปล่ากลับมา จึงได้กราบทูลเสนอว่า
ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเราควรจะพาพระภิกษุหลีกไปสู่ชนบทอื่นเถิด ที่แห่งนี้อาหารหายากเหลือเกิน
ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอไปสู่ชนบทอื่นแล้ว ยังไม่ได้ภิกษาอีก จะไปที่ไหนต่อ
ข้าก็จะพาพระองค์ไปสู่ชนบทอื่นที่ไกลออกไปอีก
ดูก่อนอานนท์ การที่ต้องอดอยากในที่ใด ก็ควรอดทนอยู่ในที่นั้น ให้สิ้นเรื่องราวของกรรมเก่า แล้วจึงค่อยไปสู่ที่อื่น การไปขณะที่กรรมยังไม่สิ้น จะมีประโยชน์อะไร ถึงเราไปที่อื่น หากกรรมเก่าตามทัน ก็อาจไม่สำเร็จเหมือนกัน
พระพุทธเจ้าทรงต้องการให้เห็นว่า แม้พระองค์ผู้เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องชดใช้วิบากกรรมเก่า ด้วยความอดทนไม่หลีกหนีและสอนพระอานนท์ให้ยอมรับเรื่องของกรรม